สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดตงานก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 202 ที่เริ่มต้นจาก แยกบ้านน้ำปลีก ไปที่ อำเภอปทุมราชวงศานะครับแต่ เราจะถ่ายทำครึ่งแรก ก็หมายถึงจากแยกบ้านน้ำปลีกไปถึงอำนาจเจริญระยะทาง ประมาณ 9 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นการเทคอนกรีต การถ่ายทำครั้งนี้ก็ ห่างจากคราวที่แล้ว2 เดือนนะครับประมาณ2 เดือนกว่าๆที่เราเห็นก็เป็นการเทคอนกรีตนะครับข้อมูลตามที่ได้รายงานมานะครับทราบมาว่า ช่วงจากแยกวัดน้ำปลีกไปที่อำนาจเจริญจะเป็นการเทคอนกรีตนะครับ ต่อจากอำนาจเจริญไปที่แยกปทุมราชวงศาอำเภอปทุมราชวงศา ไปทางเขมราชจะเป็นการลาดยาง วันนี้เราเอา บรรยากาศ ช่วงบ่าย ขณะนี้ประมาณ บ่าย 2:30นะครับ ของเดือนมีนาคม ที่เราเห็นก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับ อันนี้เราถ่ายทำจากแยกบ้านน้ำปลีกไปที่อำนาจเจริญ ความคืบหน้าตามไปด้วยดูไปด้วยกันนะครับ ที่ผ่านมาจากแยกบ้านน้ำปลีกนะครับเราอาจจะถ่ายทำไม่ตลอดเท่าไหร่เพราะว่าการก่อสร้างหรือการจราจรอาจจะหนาแน่นนะครับก็เลย เรามาถ่ายเอาช่วงที่มีการเท เป็น3ช่องจราจรแล้วที่ผ่านๆมาก็2ช่องจราจรเทคอนกรีต ทั้งเลนไปและเลนกลับแล้วก็มีการ เคลียร์พื้นที่บริเวณ ทางลาดยางที่เป็นช่องตรงกลางนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็มีการก่อสร้างสะพาน นะครับ เป็น4ช่อง จราจร ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็ มีการเทคอนกรีต อาจจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับที่เห็นว่างๆอยู่ ก็จะเป็น เผื่อไว้ทำเกาะกลางถนน ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับเราห่าง หายไปประมาณ2เดือน ตามที่เราเห็นนะครับก็เหลือระยะทางอยู่ไม่มากนะครับ เพราะว่า มีการก่อสร้างเป็นทางลาดยางมาจากตัวในเมืองก็คืออำนาจเจริญมาที่ ที่ทำการขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ระยะทางก็ 5-6 กิโลเมตร เพราะว่าโครงการนี้ก็เริ่มต้นจาก ที่ทำการขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญมาที่แยกบ้านน้ำปลีกนะครับระยะทาง ประมาณ9 กิโลเมตรเพราะว่าทั้งสองตอนนี้ รวมเบ็ดเสร็จ ก็ ประมาณ27 กิโลเมตรนะครับอันนี้รวมทั้งในบริเวณที่เป็น ทางก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการปรับปรุงอีก ที่เราเห็นนะครับก็ เทคอนกรีตเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ทำเกาะกลางถนนแบบยกระดับ ขึ้นเป็นเกาะกลางถนนนะครับ เพราะว่าการก่อสร้างของ ทางหลวงที่เราเห็นก็จะมีแบบ หล่อแผงกั้นคอนกรีต หรือว่า barrier หล่อกับที่นะครับหรือที่เราเห็นก็คือ เกาะกลางถนนยกระดับ ขึ้นมานะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆ ก็คงจะสิ้นสุดโครงการนะครับ เพราะว่าเป็นการก่อสร้าง เป็นการลาดยางจากอำนาจเจริญมาถึงจุดนี้นะครับ ที่เห็นป้าย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ